สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะทุกท่านนะคะ แฟนคลับแฟนช่องนะคะของเซียนใบ้นะคะ วันนี้นะคะ แนวทางหวยลาวนะคะของเซียนใบ้ งวดที่ผ่านมานะคะเซียนเข้าตรงๆนะคะ12เนาะ งวดนี้นะคะเซียนก็มั่นใจเหมือนเดิมนะคะงวดนี้ เซียนให้ระวังเลขเบิ้ลนะคะคนเขียนไว้ ระวังเบิ้ลด้วยนะคะ ค่ะนะคะก็นะคะตามต่อนะคะแนวทาง เวลาพัฒนานะคะของเซียนใบ้นะคะ งวดที่นะคะผ่านมานะคะของเซียนก็เข้านะคะเข้า12นะคะเด่น นะคะใบเก่าเล่าเขาไม่ให้เบิ่งกันเด้อ นะคะบินเก่านะคะของเซียนนะคะ เพิ่นให้1เด่น8นะคะรอง1เนาะคนจอ12นะคะคนที่ออก12 1269นะคะอันนี้ของแนวทางของเซียนใบ้นะคะ เข้ากลุ่มนะคะเขากลุ่มทางแชท add ไลน์มาเด้อนะคะเมื่อนี้เซียนใหม่นะคะแล้วก็รวมเซียนนะคะเข้ากลุ่มฟรีนะคะ ID ไลน์นะคะ งวดนี้นะคะเซียนให้ตัวใดละบัดตัวใดละ แนวทางของเซียนนะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมก็ นะคะพิจารณานะคะเซียนกับคำนวณจน เด่น3นะคะรองที่นะคะเลข8นะคะ ครั้งงวดที่ผ่านมานะคะของ ร่วมเซียนนะคะ รวยยกกลุ่มนะคะ เข้ากลุ่มฟรีนะคะ ID Line นะคะแล้วก็ปักหมุดไว้ให้นะคะ งวดนี้นะคะติด0นะคะติด0ติด3ติด8 3 8 0 2 4นะคะ งวดนี้นะคะเซียนมั่นใจนะคะมั่นใจเลข3นะคะ3กับ3กับ8เซียนให้แปลกๆเนาะมัน นะคะให้ติดเบิ้ลหมดเลยนะคะ 3ตัวบนนะคะ ท่านผู้ชมก็ตัดเป็น33 22 88ประมาณนี้นะ ท่านผู้ชมนะคะพอมักตัวที่เซียนเพิ่นเจาะให้นะคะ เลขเด่นในตารางนะคะก็จับเอานะคะจับ มี3มี8มี0นะคะมี2มี4นะคะ เน้นนะคะเน้นชุด4ตัวนะคะไปกลับจับเองก็ได้เด้อนะคะ แล้วก็2 4สูตรคำนวณของเซียนวันนี้ละเอียดละเอียดเลยที่แอดเคยให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ สูตรคำนวณเพิ่นไล่เลข สุดยอดนะคะของเซียนใบ้นะคะ เด่น3นะคะเด่น3กับ8เด้อนะคะ สาวอันนี้คือ8 38เพิ่นเขียนผิดบ่จังได๋เดี๋ยวท่านผู้ชมมันก่อนเพิ่นคือให้38มา2ครั้ง นะคะ เดี๋ยวแอดเขียนใหม่ก่อน ขอโทษขออภัยนะ มันซ้ำกันกับตัวนี้32 30นะคะเสียนไฮเดอร์เด่น3รองที่เลข8นะคะเด่นเนี่ย38 38 83ตัวนี้นะคะเซียนให้ไปกลับด้วยนะคะตัวนี้กับตัวนี้เด้อ2ตัวนะคะ0880นะคะตัวที่เซียนให้ไปกลับมี2ตัวนะคะ เลือกจับเองเลยเนาะนะคะ82ย้ำนะคะ4ตัวนี่โอ้ย จะเบิ้ลเนี่ยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ว่าที่เซียนให้ติดเบิ้ลไว้นะคะ233นะคะ422 388นะคะ2ตัวบน38 48 04 34นะคะเพิ่นให้34แต่เป็นวงกลม34 00อีกตัวหนึ่งเด้อเด่น เบิ่นนะคะล่างนะคะ02 24และ02นะคะเซียนใบ้นะคะวันนี้ก็เด่น3นะคะรองที่เลข8นะคะท่านผู้ชมก็ ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะชื่นชอบนะคะแนวทางของเซียนใบก็ตามเด้อนะคะ ไม่ชอบผ่านนะคะแนวทางของ เซียนใหม่นะคะท่านผู้ชมก็เข้าไปที่อาจจะปักหมุดไว้ให้นะคะ นะคะวันนี้นะคะก็ให้โชคดีนะคะมีโชคลาภนะคะปังๆนะคะกันต่องวดนะคะงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเหมือน12นะคะเน้นๆที่38นะคะ83